ไออะไรอะ I love you I love you ครับ สี่สามสอง สิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอเธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน ไม่ หนูไม่ได้รอสิบเจ็ดนาทีหนูรอเป็น สิบชั่วโมงแล้ว หนูรอเป็นชั่วโมงแล้วอะ ที่จริง ฉันเอง ชอบเธอ รออะไร
หมอรับรีวิวแต่เช้าเลยอ่ะ
รอคนคนหนึ่ง
อะไรนะคะ
ทำตั้งแต่เช้าแล้วไม่ใช่เหรอครับตั้งแต่สิบ
รอความรัก
สิบเอ็ดโมงปะ
ไม่ใช่ค่ะ
ถูกถูกรอสิบเจ็ดชั่วโมง
ใช
เอ่อได้
อย่าเสียงผมที่ผมเห็นอยู่
ช่วงใช่ค่ะถ้าบ่ายอะใช่แต่ถ้าเช้าไม่ใช่
ไม่ มากเล่า เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงเรา
เอาเหรอโอเคผมจำผมจำผิดบ่ายโอเคไหม
ถูก ถ้าถึงเที่ยงคืนก็คือครบไอ้นี่แล้วนะ
ร้อยโล
หนูตอบไปแล้วเหอะดูดูหนูมาหนูก็บอกว่าหนูมาเห็นไหม หรือไงหนู
ฮัลโหลได้ยินไหม
หรือหนูรอส่งอีกทีหนึ่งก็คือเที่ยงคืนแล้วหนูบอกว่าหนูไม่อยู่เรา
ครับ
เวงอนไปเลยไม่ได้เจอเวงอนไปเลย
อืมมันเป็น
นี่มัน
งอนแล้วไงงอนแล้วเขาก็ไม่ได้
limited มันเป็น limited
limited เสียด้วย
งอซะหน่อย
ไปเอาไปให้พระบิดาเชิญมาแล้วด้วย
งอนเองหายเองเข้าใจปะ มันคือเวงอน
ผมเออผมยังไม่ได้ตามข่าวพระบิดาเลยเนี่ยเขาคืออะไรเนี่ย
งอนเองหายเอง
ผมเลิกตามมันแล้ว
ส่งไปว่าคิดถึงสักสิบอันไหม
ว้าว
อยู่ไหนอะ ไม่เราไม่ได้เจอกี่ชั่วโมง หนูไม่ได้เจอเออ หูถ้ายี่สิบกว่าครั้งมันเยอะไปปะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมันเยอะไปถ้าถ้าเอาตามชั่วโมงอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เยอะไปหรอไม่เยอะนะ ใครว่าเยอะใครว่าเยอะ หรือว่ามันเยอะไป No no เขาอาจจะไม่ได้บอกว่าเขาขออยู่กับแก๊งเขาจะบอกว่าเขาขออยู่กับบอส เขาจะบอกว่าเดี๋ยวพี่ต้องอยู่กับบอสก่อนนะพี่อยู่เป็นเพื่อนบอสก่อนนะ มันจะเป็นแบบนี้มากกว่า ไม่ไม่พิมพ์ตอบค่ะคำเดียวว่าครับ ไม่มันจะพิมพ์ตอบมาว่าครับได้ยังไง มันจะพิมพ์ตอบมาว่าครับได้ยังไงพิมพ์เยอะขนาดเนี้ยถ้าตอบมาแค่คำว่าครับ หนู หนูไม่คุยด้วยแล้วนะหนูบอกเลย หนูไม่พูดด้วยแล้วแบบถ้าตอบมาแค่ว่าครับแค่นั้นน่ะ ไม่งั้นเขาก็จะตอบมาแค่ว่ามาแล้วครับแค่เนี้ยแล้วหนูคือหนูควรทำยังไง ก็ต้องตอบว่าค่ะ โอเคค่ะแค่นี้เหรอ ทำได้แค่อย่างนั้นเหรอ ไม่แต่ประเด็นว่าหลังเที่ยงคืนเราไม่ได้อยู่เจอเขาเองนะเมื่อวานน่ะ ก็คนมันต้องไปทำธุระหรือเปล่า ยังไงยังไงดียังไง
เต็มตัวหมื่นหก
วันนี้ วันนี้ช่วยหนูทำใบประกาศหน่อย
ทำไมรับสมัครเหรอ
ไม่ใช่ แฟนหายยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เข้าใจ
แฟนหายไปยี่สิบสี่ชั่วโมงน่ะ
โอเค
โอเคนะนะ
ขอเบอร์ดีนด้วย
สองสี่ห้าสี่ศูนย์ครับ
พวกพังเพียบเลยอ่ะ สองสี่ห้าสี่
สองสี่ห้าสี่ศูนย์ แล้วชอบความที่วันนี้ทำให้ด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ทำให้นะ
ขอค่าจ้างครับ
ค่าจ้างเป็นเออเออ
ค่าจ้างสองพันครับ ทำประกาศ
ได้ก็ได้ครับ
ส่งมาเลยครับ จะได้เริ่มลงมือเลยครับ
โคตรปล้นเลย
ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ
อย่างปล้นเลยอ่ะ
สวย
วันนี้ปล้นหนูอ่ะ วันนี้ต้องรีบทำนะ วันนี้วันนี้ต้องรีบทำด่วนๆแต่วันนี้ทำเร็วอยู่นะ โอ๊ยมันไม่ทันหรือเปล่าตอบทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ยหนูยังทำหนูยังทำไปหนูไม่เสร็จเลย
อันยอง
แล้วหนูจ้างไปแล้วอ่ะ
ไอหมู
ดีครับคุณหมูแพนด้า
ดีครับใครอ่ะ
ไอหมู
สวัสดีครับออนนี่ มาแนว อืม
ไม่ทันแล้วเนี่ยหนูเสียเงินไปสองพัน
มาพร้อมกับ พวกคู่
หนูเสียเงินไปสอง โอ๊ย กลับไปได้หรือเปล่า บอกว่าให้กลับไปได้หรือเปล่า ไม่ตอบหนูหนูขอขอให้มันเสร็จก่อนได้ไหม พัง แผนพังหมดเลย
ในเนี้ยในในในแก๊งเรามีใครเคยไปขายของในตู้เชฟบ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ ผมเคยผมเคยขายครับ
เจอกันครับ
นานไหมครับรอนานไหมครับ
เจอกันครับ
เฮ้ย
เคยขาย
อุตส่าห์เสียเงินสรุปสรุปไงจะไม่ได้ใช้เหรอ
ผมเคยขายมะละกอประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับ
ครับแล้วถ้าขายได้จะมีแจ้งเตือนใน message มือถือใช่ไหม
ใช่ใช่มันเด้ง
สรุปคือจะไม่ได้ใช้เหรอ
ครับ
เพราะเราอยากได้รถเราจึงต้องฟาร์ม
ไม่หรือเราจะค่อยค่อยค่อยส่งไหมเอาเอารูปก่อน
อืม
เอารูปที่วันนี้ทำก่อน ทำไว้ไงเดี๋ยวได้ใช้อีกแน่เหรอ หรือเราจะเอารูปเอาไว้ลงก่อนแล้วค่อยส่งอันนี้ อันนี้ คือตรงเนี้ยให้วันนี้ทำตั้งแต่แรกเนาะ มันคิดไม่ได้
จีน จีนเจอล่าสุดที่ไหน
จ๋า อันนี้คือจริงไหมว่าเขาหนูจ้างปุ๊บจ่ายตังไปปั๊บเขาตอบ เขาตอบหนูแล้ว
นั่นก็ยังไม่ต้องตอบ ตอบไปยังยังอย่าเพิ่งตอบ
อะไรอ่ะขายอะไรกัน
ใครยังกันสาว
คนหายแฟนเขาหาย
ขายอะไร ฮะ
เอ้า
ป้าหายเหรอ
ยังไม่ต้องตอบแล้วเราก็ประกาศหาก่อน
หายไป ตอนนี้มันแบบ จะยี่สิบสามชั่วโมงนะแต่ใช่ใช่
กลับมาแล้ว
ฮะ
จ้างจ้างวันนี้ไปปุ๊บกลับมาเลย
หัวสิปวด
เอ้า ป้าหายเหรอ
ใช่หายตัวไปยี่สิบสามชั่วโมงน่ะ
แล้วพบล่าสุดที่ไหน
ที่ตรงสยามครับ
ประกาศตามหาป้าหาย
ตอนนี้กำลังทำใบประกาศที่อยู่น่ะ
ป้าป้าหาย แต่ว่าหนูว่าเจอป้าล่าสุด
หืม
เมื่อ คืนมั้งครับหนูไม่ได้เจอแต่หนูโทรไปหาป๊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 าบอกอยู่กับลุงพาโบ
หืม หืม
ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเหรอ
อีกเอออีกชั่วโมง
เรากลางวันเจอไหม
ที่พี่ไม่เจอน่ะไม่เจอ
นั่น ถ้าครบยี่สิบสี่ชั่วโมงจะต้องไปแจ้งความแล้วนะ
แต่ว่าเขาตอบมาแล้วไงมันไม่ทันอ่ะ
เอา เขาไม่ได้หายแล้ว
โธ่เขาไม่ได้หายแต่จ้างออนนี่ไปแล้ว
เกือบแจ้งความแล้ว แต่เขาไม่ตอบหนูหรือหนูไปแจ้งเองเพราะว่าเขาไม่ตอบหนู
เราก็ไปแจ้งคู่ไง
<laughs> เขาไม่ตอบหนูนะอือ
ไม่ตอบกี่ชั่วโมง
เออสามวันแล้วครับ <laughs> ข้อความนะ
งั้นงั้นงั้นปล่อยจอยไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโพสต์ให้ทีเดียวจริงของหมูหนักกว่าอีกอ่ะแล้วคืออันนี้กำลังปั่นงานให้เข้าใจเสมอแต่จะให้ฉันให้ฉันทำอย่างไรฉันรักเธอแล้วทั้งใจจะไม่ให้รักไม่ให้รักได้อย่างไรฉันฝืนตัวเองไม่เป็นจริงถูกข้อความอาจจะมีคนส่งมาแทนก็ได้อาจจะเป็นพี่โตที่ส่งมาก็ได้ใครจะรู้อาจจะเป็นเสด็จพี่ไม้เอกที่ไปหยิบโทรศัพท์แล้วส่งข้อความมาก็ได้ไม่มันไม่เหมือนกัน
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
พี่เมลอนบอกว่าชุดต้องรอทั้งสองแก๊งตีกันให้จบแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ย ภรรยาเฮ้ย
จะสามารถอัพได้ทันทีเลยครับ
อันนี้
จบปุ๊บเปลี่ยนชุดปั๊บ
อันนี้ เกินไปหรือเปล่าคำว่าภรรยาน่ะ
เออ แต่เขาตีมาสิบสามวันแล้วนะ ห้ามครับ อันนี้ถ้าแก้อีกหนึ่งพันนะ
อันนี้
โอ้โห
เพราะว่าเมื่อกี้ไปชี้แจงรายละเอียดให้เรียบร้อยนะ
แต่อันนี้ หนูบอกว่าแฟนหายแฟนหายไม่ใช่สามีห
อ้าวเหรอ
นี่ป้ากลับมาแล้วโทรหาป้าดีกว่า
าย อันนี้คุณทำผิดกฎนะคะ
ไม่ผิดกฎไม่ชี้แจงเอง
คุณทำเกินกว่าเหตุหนูบอกว่า
จะแก้ไขอีกหนึ่งพันนะครับ
หนูบอกว่า
ที่ไอรีนจะไปแจ้งความเขาบอกว่าแฟนหายจะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
โพสต์เลยโพสต์เลย ถึงเวลาโพสต์แล้วลีนโพสต์เลย
โอเลได้เลยเดี๋ยวหนูจัดการก่อนได้ครับ
เฮ้ยหนูอุตส่าห์โพสต์ลงไปแล้วเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหล มาแล้วครับคิดถึงเหรอ จะไปแจ้งความเลยเหรอเขาหายไปอ่ะ
ถูก
ถูกถูกอะไรล่ะ มาเดี๋ยวเขาอยู่กับบอสก่อนนะ
โอเคครับ
ครับ ครับคิดถึงนะ จุ๊บมั่ว
ครับคิดถึงครับ
มั่วยัง
ฮะ
มั่ว
แล้วทำไมต้องจุ๊บมัวเลยอ่ะ
หึ คิดถึงไง
ไม่ต้องจุ๊บก็ได้โอเคครับ
ก่อนนะ ครับ
โลนี้ก็หาเงินเหมือน
เกิน ออนนี่คือทำเกินเหตุมากเลย
น่ารักอ่ะเอามา
หึ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับ
เนี่ยจ่ายกดเงินจ่ายให้หนูด้วยนะครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไลน์ไอ้ดอกเดี๋ยวพี่จ่ายฮะ บอสไปตู้แป๊บนึงนะ
เออเออไปเอา เอ ดี ด้วย ออกมาก็ไม่เคยใช้เลยว่ะ โอ๊ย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 
ไงเทปะเทปะ มึงกินสองล้อด้วยนะแย่ ว่า
ตีจะไปแจ้งความ
แจ้งเรื่อง
จะไปแจ้งความเขาบอกว่าแฟนหายจะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
เอาเมื่อกี้ส่งข้อความไปแล้วไง
เลยได้เลยเดี๋ยวหนูจัดการก่อน
ไปเดี๋ยวป้าโทรหา
อะไรหรอ
แฟนผมจะแจ้งความมาดิผมหายไปยี่สิบสี่ชั่วโมง
เฮ้ยนั่นคิดถึงเหรอ
อืมฮัลโหล
โอ้
มาแล้วครับคิดถึงเหรอจะไปแจ้งความเลยเหรอเขาหายไปอ่ะหึ
โ
ถูกถูกอะไรล่ะมาเดี๋ยวเขาอยู่กับบอสก่อนนะ
อเค ครับ
ครับครับ คิดถึงนะจุ๊บมั่ว
คิดถึงครับ
จุ๊บมั่วยัง
จุ๊บจุ๊บมั่วด้วยเหรอ
อะ
จุ๊บมั่ว ฮะ
ทำไมต้องจุ๊บมัวเลยเหรอ
อ้าวคิดถึงไง แค่นี้ก่อนนะ
ไม่ต้องจุ๊บก็ได้โอเคครับ
ครับ
I believe I can fly. I believe I can touch.
แล้วพี่เดิน แล้วพี่เดินลงมาทำไมฮะ
กูรับไม่ได้เฮียจุ๊บมั่วมึงอ่ะกูไปดีกว่า
หนูหนูเห็นอะไรเมื่อกี้
บอส
มันมันกูเป็นส่วนเกินไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว
ส่วนเกินอะไร
พี่พี่เห็นเหมือนที่หนูเห็นไหม
พี่คือใช่ครับพี่เข้าใจพี่บอสบอสพี่แบบนิดนึงเขาไม่ค่อยเขาเป็นโรคกลัวความสูงน่ะตัวทีตัวทีนะ
โคตรเท่เลยอะโอเคค่ะ
บอสบอส ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ ทำไมพี่ต้องทำอย่างนี้ด้วย
กูไม่เอาแล้วกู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 พอแล้วกูไม่เอานะ
ไม่เอา
ไอ้เหี้ยคือ มือขวามาเฟียคุยโทรศัพท์จุ๊บมั่วจุ๊บมั่วอยู่นะกูกูกูพอเลยว่ะกูกระโดด
ไม่ใช่
ไม่เต้นเหมือนกูเลย
โอ้ยผมก็หยอกน้องเขาเล่นทุกทีมีที่ไหนล่ะฮะ โอ้ย แล้วทำไมต้องโดดกลางอากาศด้วยเดี๋ยวคนก็ตัดไฮไลท์พาขึ้นฮะ จะปอดโยกแต่เข้าเกมเลยเหรอ เฮ้ยอุ๊ย
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อุ๊ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ดังเองอย่าแกล้งสภา
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
กูจะฟ้องไอ้จ้าง
เขาจะงัดรถผมอยู่เลยอะว่าตอนที่ยืนคุยกันตอนนู้นกับพี่อัปเปอร์อะ
เดี๋ยว
ใครงัด
เออเขาเขา
เฮ้ย
ไม่ได้งัด
ไอคอนด้วยอีกคนไอคอนด้วยอีกคน
อะไรอ่ะ ประกาศตามหาแฟนหายเฮียเกิน
ตามหาแฟนหาย
ได้แต่ไม่รู้เลย
พบคนหาย
เชี่ย หายวันที่สิบสี่
วันที่หายสิบสี่พบล่าสุดสยาม
บริเวณจะครบรอบยี่สิบ
แล้ว
เชี่ยขนาดนี้เหรอ
เดนเดอร์อะไรล่ะ
ว้าว